กรุณาซื้อตั๋วขากลับไว้ล่วงหน้าค่ะ เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจาก
หอชมเมืองสวยจังเลยค่ะ บรรยากาศงานพระเจดีย์นะคะ งานพระสมุทรเจดีย์วันสุดท้ายค่ะ แดดเปรี้ยงเลย บรรยากาศส่งท้ายงานพระสมุทรเจดีย์นะคะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เรามาเที่ยวด้วย
ไปเลยสีเหลือง รอกันช่วงนี้แดดมันร้อน
รถไต่ถังค่ะ ได้มาดูกันไหม Amazing เนอะ วิดูดิ ข้างในมีรถเก๋งด้วย อันนี้ในศาลากลางสมุทรปราการนะคะ เครื่อง สำหรับเด็กเล่น จะเยอะเลยนะคะ ปีนี้ถ้ามาไม่ทันปีหน้านะคะ ก็จะยังอยู่ที่เดิมแบบนี้ ในศาลากลางของเล่นเด็กจะเยอะมากเลย
ซื้อบัตรไว้รอเลย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ เรามาดูบรรยากาศส่งท้ายกันนะคะ วันนี้ปีหน้าก็ยังมีนะคะ ใครได้มาดูบ้างคะรถเก๋ง
ยับ
ไต่ถัง
ยับแค่
อย่างเท่อะ
แมวเขาก็เทลงรู
สาวน้อยตกน้ำค่ะ ใครมาปาแล้วสาวล่วงมั่งฮะ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะคะ
เขารออยู่รอหมดรอบแล้วก็ลงมาหมด
ยังมีแต่เวทีนะคะ สาวยังไม่นั่ง
เอาดูนั่งรอ
บรรยากาศงานพระสมุทรเจดีย์นะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ที่หมายเลข2หมายเลข2 นี่เขียวรถต่อปรับแล้วก็ขอให้มีพลัง
เรามาส่งท้ายกันนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาเที่ยว
หมาย 12
มาไม่ทันปีนี้
หมายเลข 12มีหมายเลข 12หมายเลข12หมายเลข12นี่คือเขียวรถต่อหมายเลข17หมายเลข17คุณพี่ครับแล้วครับหมายเลข17นี่คือเขียว
ปีหน้ายังมีนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ดีจังเลยแดดเปรี้ยงเลยค่ะ ดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนกลางคืนเพื่อนๆหลายคนคงมาเที่ยวกันแล้ว คนไหลเลยนะคะ น่ากินไหมคะ โอ้โห น่ากินจังเลย ยังไม่ปิดถนนเนอะ ดูสิ บรรยากาศกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้จวนละหาตอนนี้4 โมงเย็น เราเคยมาเดินเที่ยวไปเพลินเพลินเพลินรถหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตรงที่เราเดินเที่ยวกันนี่ปกติเป็นถนนนะคะ ที่ชาวสมุทรปราการปากน้ำใช้ ขับรถกันนะคะ แต่พอช่วงจัดงานเนี่ยรถก็จะเลี่ยงไปใช้ทางอื่น ในเวลาที่ปิดถนน ของกินของขายเยอะมากๆ ชอบจังเลยค่ะเดินเที่ยวแล้วก็มีรถอย่างเงี้ย จะ5 โมงแล้วค่ะเดี๋ยวรถปิดเดี๋ยวปิดถนนแล้วเราจะเดินกันได้อย่างเต็มที่เลย ดูผู้คนสิคะ แค่นี้ก็สนุกแล้วอ่ะ นกย่างไหม โอ้ยอยากกินนะหอยทอด
กระทาหันเมืองสุโขทัย
ร้านเยอะมากค่ะ ทุกซอกทุกมุม
นะคะนำนกกระทาหันตัวใหญ่นะคะมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้แบบนี้
บรรยากาศดีไหมคะ รถก็วิ่งไปคนก็เดินไป อันนี้เป็นถนนสายหลักเลยนะคะเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วต้นตำรับความอร่อย หอยทอดเมืองสมุทรหอยทอดเมือง 30 บาท 30 บาท เท่านั้น หอยใหญ่ไข่แดงเรามาประจำกันทุกปี หอย
เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ เหมือนรถจะหายไปแล้วนะคะ ใกล้5 โมงเย็นแล้ว ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนๆนะคะ ให้ดูกันเพลินๆค่ะ บรรยากาศงานพระสมุทรเจดีย์ ฝั่ง ปากน้ำนะคะ ยิ่งใหญ่มาก อ้าว เรานึกว่าไม่มีรถแล้ว รถยังมีค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ มีทั้งหมด 12 วัน 12 คืนค่ะ งานพระสมุทรเจดีย์ 9 งานกาชาดอีก 3 รวมเป็น 12 ฝนตกแทบทุกวันเลย ของกินเยอะมากๆค่ะ เดินไปนะคะ อยากกินไปซะทุกอย่างเลย เห็นแล้วหิวไหมคะโอ้ยสารพัดของกิน มีชื่อ มาขายในงานนะคะ ไม่ต้องไปที่ไหนเลยแทบทุกจังหวัดเลยค่ะมาที่นี่ ปูทอดน่ากินจังเลย แหล่งโปรตีนอย่างดีเลยเพื่อนรู้ใช่ไหม ปิดถนนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีแต่คนเดินแล้วล่ะ วันนี้วันสุดท้ายสงสัยอากาศจะดี ส่งท้ายดีจังเลย มี 12 วันฝนตกสัก 6-7 วันแน่ <laughs> พี่ฝน บรรยากาศนะคะ คนเยอะมาก เอาไหมคะร้านนู้นร้อยทั้งร้านค่ะ เดินเที่ยวหิวน้ำก็น้ำมะพร้าวเลยค่ะ อันนี้เขามุงอะไรกัน นู่น แปลว่าอร่อย คนรอเยอะเลย อ๋อ หมูกรอบพ่อค้าหล่อ ไม่ใช่พี่อาร์ตนะคะ หล่อจริงๆ
เพราะของที่เขาขายก็ต่อมาแค่ตรงนี้ มันก็ไม่ค่อยเน้น
เราเดินมาจาก BTS นะคะ แล้วก็เดินเรื่อยๆเรื่อยๆมา แล้วเราก็มาเลี้ยวเข้าตรงศาลากลาง หูยนี่ ใครที่ชอบกินอาหารแล้วมีโต๊ะนั่งนี่เลย สารพัดอาหารตามสั่งค่ะ ข้างศาลเนาะ ข้าวเกรียบ หุย เพื่อนๆดูดิ ต่อคิวอ่ะ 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 อร่อยใช่ไหม เนี่ย ในซอยศาลากลางนะ ของกินเยอะมาก ฝั่งที่ติดกับ BTS นะคะ จะเป็นเครื่องเล่นเด็ก แต่พอเดินเรื่อยๆมานะคะ ตรงแถวหน้าโรงพักแล้วก็เป็น ศาลนะคะ ของกินเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องเสร็จหอยทอดแน่ๆเลย เราอยากกินหอยทอด กับน้ำมะพร้าว ไข่หมึก เฮ้ย ขนมจีบ สารพัดลูกอม ว้าว ขีดละ30ค่ะ น้ำดื่ม อันนี้เรากำลังเดินเข้ามาในศาลากลางนะคะ ของกินเยอะจัง
ได้ไหมได้ไหม
หอมติดตัวเลย
เล่นได้มาได้นะจ๊ะ3 ดอก20 บาทกันเลยไว้มาโป่งกันได้เลยจ้า
ปลาลูกโป่ง
ค่ำคืนสุดท้ายของงานกันแล้วนะจ๊ะ3 ดอก20 บาทจ้าลูกดอกเลือกได้นะลูกดอกหยิบเองเลือกเองได้เลย
โรตีสายไหม
ดอกไหนไม่แหลมไงก็เปลี่ยนได้ครับลูกพี่3 ดอกครับพี่ลูกดอกเลือกเลยจ้าลูกดอกเลือกเลยครับ 3 ดอก20เลือกเลยครับ
จุดเตาถ่านกันเลยแหละ
นะ3 ดอก20 บาทกันแล้วลูกดอกจ้า
ปลาหมึกไม้ละ10
9หมายเลข9จ้า หมายเลขต่อไปนะจ๊ะ2หลัก2ตัว หมายเลขเบอร์29
หอยทอดเราอยากกิน
29เรามานั่งก่อนได้นะจ๊ะด้านในว่างนะต่อดูให้ดีนะจ๊ะ หมายเลขต่อไปเบอร์11เบอร์11หมายเลขต่อไปนะคะ2หลัก2ตัว
ไม่เหมือนกันพี่
หมายเลข 14
บางคนแตะแค่ดอกเดียวบางคนแตะสองดอกบางคนก็แตะสามดอก
เบอร์ 14
แต่เราให้ทุกคนที่
แจกตัวใหญ่ไปหมายเลข2
ตัวแรก
เบอร์2นะจ๊ะ
16
นับก่อนได้นะคะพี่ว่าไปต่อไม่อาจจะ
มีระหว่างจากหมายเลขตัวแรก16 จะช่วยกันเล่นช่วยกันวางจากหมายเลขตัวแรก16
2 หมายเลข 2 หมายเลข2นะจ๊ะไปกันต่อหมายเลขต่อไป
อันนี้ได้เล่นกันไหมคะ
จ้ามาใหม่เชิญนั่งเลยจ้า
ได้รางวัลเป็น
อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ลองไปเล่นบิงโกกันได้
ได้รางวัลตัวใหญ่ๆกันไปบ้างไหมคะ
บิงโกเล่นง่าย
บิงโกเล่นง่าย
หมายเลขตัวแรกหมายเลข16 จะดูดีๆ
แจกตัวใหญ่รางวัลใหญ่ไปกันต่อดูให้ดีนะจ๊ะ
มีระหว่าง
หมายเลขต่อไป
หมายเลขต่อไป
หมายเลขเบอร์6
หมายเลข1
หมายเลข6
จ้าคุณพี่มาใหม่ลองเล่นบิงโกกันได้ บิงโกแจกตุ๊กตาตัวใหญ่ ให้เล่นกันได้ทั้งร้าน จ้าบิงโกเล่นง่าย ตีตัวติดกันตรงไหนก็บิงโกได้หมดเลยจ้ะเล่นง่าย ดูให้ดีนะช่วยกันเล่นช่วยกันดูจ้ะ ตีตัวที่ติดกันตรงไหนยกมือ21มีระหว่าง
เข้ามาในร้านแล้วค่ะ
หมายเลข 4
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
บิง
เส้นเล็กทุกอย่าง
โก สิ้นสุดที่หมายเลข4 คนมีอะไรใจ
เครื่องปรุง บรรยากาศในร้านค่ะ เรานั่งรอก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่
เลือกได้ทั้งร้านเลยจ้ะดูเลือกเลยจ้ะลองมาจ้ะ
ถ่ายออกไปให้เพื่อนเห็นนะคะ ยังทันนะคะ
ยกไปเลย
งานมีดึกเลย
แจกทางร้านแจกตุ๊กตาตัวใหญ่
มาแล้วจ้าเส้นเล็กรวมมิตร น้ำเปล่า1 ขวด
จ้ามาใหม่ยังคอยจะเลยยังคอยจ้ะ
2 ชาม
จ้ายังทันจะย้อนเข้ามาเลยจ้ะ
ชามละ 60ค่ะ 2 ชาม120 น้ำอีก 10เป็น 130 อิ่มค่ะ
จ้าช่วยกันเล่นได้จ้ะไปรับนั่งได้เลยจ้ะ
อิ่ม
จ้า ไปรับขึ้นนั่งก่อนหัวโต๊ะเราเลือกกันได้ทั้งร้าน
เราจะหม่ำกันแล้วนะคะ
แจกตุ๊กตาตัวใหญ่
ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ยังทันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ